เฮ้ย hello สวัสดี นิสสันบิ๊กเอ็มเราก็มาครับคันนี้ครับ ไอ้สุดยอดน้องบอลเราก็มาครับนี่ฮะโอ้โห สุดยอดสวัสดีครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูรถดั้มดันเนินกันครับ ใส่2บุ้งกีครับแล้วก็ต้องดันเนินกันหน่อยวันนี้ ทางขึ้นก็จะชันกันนิดหน่อยนะฮะ ผสมกับความลื่นครับ อ้าวค่อยๆขึ้นไป นี่เรามาดูแรงของรถดั้มกันว่าแรงขนาดไหนดูสิ ใส่2บุ้งกีครับ ดันเนินได้สบาย ปี๊ด โอ้โห วันนี้จะพาเพื่อนๆมาพบกับทีมงานตัวช้างข้ามครับ น้องเป้ยดัมซิ่งก็มาแจมด้วยคันนี้รถน้องเพียรครับโตโยต้าฮีโร่ ว้า ดันเนินกันเสียงลั่นเลยครับ ต้องดันเนินกันหน่อยวันนี้จะเหนื่อยหน่อยนะครับ นี่โอ้โห รอจริงๆ อ้าวดันเนินกันหน่อยเต็มแล้วดันเนินกันหน่อยอุ้ย เต็มแล้วก็ต้องดันเนินกันหน่อยครับ วันนี้ทางจะชันนิดหน่อยครับ ใส่2บุ้งกีต้องดันเนินขึ้นครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ล้อหน้าแทบจะลอยเลยครับ สองบุ้งกีเต็มแล้วก็ดันเนินกันหน่อย เฮ้ย เอาเคลียร์หน่อยครับเคลียร์หน่อยครับ ดันเลยดันเลยสำหรับรถโฟวินสบายๆครับมีเกียร์สโลว์ครับ ทางค่อนข้างจะชันนิดหน่อยครับวันนี้ฮะ โอ้โห ดันกันเสียงลั่นเลยครับ โอ้โห ต้องแรงดีครับแรงไม่ดีไม่ได้ครับสำหรับรถดั้มครับ อ้าวคันต่อไปครับคันต่อไป โตโยต้าโฟวินอีกเช่นเคย ใส่2บุ้งกีครับ วันนี้ทางก็จะชันหน่อยนะครับ พาเพื่อนๆมาชมรถดั้มดันเนินกันครับ รถดั้มแรงดี ใส่2บุ้งกีแล้วก็ต้องดันเนินด้วยครับ ฮึบ โอ้โห2บุ้งกีนี่ต้องบอกว่าเต็มเต็มเลยนะฮะ <laughs> ดูดิครับโอ้โห ใส่แบบเต็มเต็มครับดันเนินกันเสียงลั่นๆลุย โอ้โห เต็มเลยครับเต็มกล่องมาเลยครับดันเนินกันหน่อย มีเกียร์ slow ครับขึ้นสบายครับ แต่ทางค่อนข้างที่จะลื่นนิดหน่อยครับ ดันแรงไม่ได้ครับเดี๋ยวยกหน้าครับ <laughs> เอามากันต่อเลยครับอันนี้ก็โตโยต้าโฟวินครับ เป็นรถโฟวิน คันนี้ก็โฟวินครับ โอ้โหรถดั้มสายจันทบุรีฝากกดไลค์กดแชร์ให้สำหรับเพื่อนๆสายรถดั้มจันทบุรีด้วยครับ ตามมาด้วยนิสสันบิ๊กเอ็มคันนี้ชอบกัดตูดเขาครับกัดตูดติดครับ ไม่ว่าจะจอดตูดคันไหนครับกัดตูดติดอย่างเดียวเลยครับคันนี้ครับสุดยอด ตามมาด้วยนิสสันฟรอนเทียครับนี่รถน้องเป้ยเรานี่เอง ใส่2บุงกีแล้วก็ดันเนินขึ้นมาอ้าวถอยอีกหน่อยครับถอยอีกหน่อยแมคโครเอื้อมไม่ถึง กวบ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  โอ้โหใส่กันต้องเต็มกล่องเลยครับวันนี้ฮะ วันนี้ก็จะต้องดันเนินกันหน่อยครับรถดั้มครับ แรงต้องดีครับแต่ละคันนี่ต้องมีเกียร์ slow ถ้าคันไหนที่ไม่มีเกียร์ slow แสดงว่าเขาเป็น four wheel แล้วครับเขาก็จะมีเกียร์ slow ในตัวครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห หนักแอ้เลยครับ สองบุงกีแมคโครใหญ่ครับดันขึ้นมาเลย ฮึบฮึบฮึบเอาดันเนินกันหน่อยเฮ้ยเฮ้ย ใส่เกียร์ slow แล้วก็เดินหน้าครับ โอ้โห แรงดีเหลือเฟือครับไม่ต้องกลัวครับดันกันหน้าแทบยกเลยครับดูเลยครับโอ้โห โอ้ย แรงดีครับแรงดีสุดยอด ปิด เต็มแล้วออกตัวได้ มาเลยครับมาเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆสายดัมซิ่งด้วยครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันด้วยนะจ๊ะวันนี้พาเพื่อนๆมาชมรถดั้มดันเนินกันหน่อยรถดั้มแรงดีๆครับ ใส่กันเต็มกล่องเลยครับ2บุงกีแมคโครใหญ่ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหดู แรงเหลือเฟือเลยครับ ดูสิสุดยอด โตโยต้าฮีโร่ครับคันนี้รถน้องเพียรครับ หล่อจริงๆคันนี้ นี่ล้อใหญ่บึกบึนครับ เรามาชมนิสสันกันบ้าง ถึงรุ่นจะเก่าแต่ก็ยังเร้าใจ ยังทำงานแล้วก็หาเงินได้แบบสบายๆใส่เลยครับ สองบุงกี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาหนึ่งบุงกีผ่านไป ค่อยๆใส่ครับค่อยๆใส่ครับ เพราะว่า ดินนั้นจะมีผสมหินดานอยู่ด้วยครับต้องค่อยๆหย่อนครับหย่อนแรงไม่ได้ครับ คนขับแมคโครก็ลุยอย่างเดียวเลยครับ เมื่อวานดูดน้ำทั้งวันเลยครับ วันนี้น้ำแห้งแล้วรถดั้มก็ทำงานอีกเช่นเคย เอาสองบุกี้เต็มดันเนินเลยจ้า ดันหน่อยดันหน่อยเฮ้ยเฮ้ย สบายครับ รถดั้มมีเกียร์สโลนี่ดันเนินได้แบบสบายๆดูดิครับ แรงเหลือเฟือครับ เอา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  เอา โอ้โห เกือบน็อกคาเนินครับแต่ไม่น็อกครับโอ้โห เฮ้ย hello สวัสดี นิสสันบิ๊กเอ็มเราก็มาครับคันนี้ครับ ไอ้สุดยอดน้องบอลเราก็มาครับนี่ฮะโอ้โห สุดยอดจริงๆ อ้าวเรามาชมน้องเพียรดันเนินกันบ้าง อ้าวน้องเป้ยดันขึ้นมาก่อนหายแล้วครับนี่ฮะโอ้โหค่อยๆดันกันขึ้นไปครับดันแรงไม่ได้ครับดันแรงหน้าลอยครับ เรามาชมน้องเพียรดันเนินกันบ้าง สวัสดี ต่อเลย โอ้โห นี่น้องบอลเราก็มาครับวันนี้ครับ จัดกันเต็มสูบกันไปเลยครับ อ้าวน้องเพียรดันเนินหน่อยแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดันขึ้นมาเลยครับดันขึ้นมา ดันขึ้นมาเลยเฮ้ยเล่เฮ้ยเอ้าเฮ้ยเล่เฮ้ยเอ้าเฮ้ยเล่เฮ้ยยังไหวอยู่ครับ โตโยต้าฮีโร่ก็ยังไหวครับ โอ้โหโอ้โห ต้องดันกันเสียงลั่นๆเลยครับ นี่ใส่กันเต็มกล่องแล้วก็ดันเนินกันหน่อย อ้าวน้องบอลมาแล้วก็ต่อคิวเลยครับ วันนี้วิ่งงานกันเพลินเลยครับนี่ฮะ แปลงนี้แปลงใหญ่ครับ วิ่งกันได้ทั้งวันครับ ยกเว้นเวลาเที่ยงครับพักเที่ยงกันหน่อย เรามาชมกันต่อครับ สองบุงกีใหญ่ พาเพื่อนๆมาชมรถดั้มดันเนินกันหน่อยครับวันนี้ฮะ มาดูแรงดีๆครับของรถดั้มเข้ากัน สองคันครับจอดคู่กันเลยครับเป็นโตโยต้าโฟร์วินทั้งคู่ครับ โอ้โห เป็นรถที่ถูกปรับแต่งมาได้สุดยอดจริงๆ เอาสองบุงกีเต็มครับ เต็มแล้วก็ดันเนินขึ้นไปเลย วันนี้ฝนฟ้าอากาศดีครับ เมื่อวานน้ำท่วมครับ โดดน้ำกันทั้งวันเลยครับ ใส่สองบุงกีแล้วก็ดันเนินกันหน่อยโอ้โหคันนี้เสียงวีดเลยครับ เนินก็จะชันนิดหน่อยครับ ดันแรงไม่ได้ครับดันแรงเดี๋ยวยกหน้าครับเฮ้ยเฮ้ย ฮึบ โอ้โหโอ้โห ค่อยๆดันค่อยๆดันครับ เรามาชมโตโยต้าม้าขาวกันบ้าง นี่ครับโอ้โห คันนี้โฟวินครับ ขึ้นได้แบบสบายสบาย ไม่ ดูสิ แหมท่อออกข้างครับ เสียงหวานหวานครับ หืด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  ดันกันเสียงลั่นเลยครับวันนี้ ต้องดันเนินกันหน่อยแล้ว พาเพื่อนๆมาชมนิสสันกันบ้าง รถนิสสันครับ นิสสันบิ๊กเอ็ม พันแก่ง ว้าคันนี้เสียงวีดเลยครับโตโยต้าครับ อ้าวน้องบอลมาแล้วออกตัวได้เต็มแล้วครับ นี่โอ้โหคันนี้เพิ่งเปลี่ยนยางมาใหม่ครับเฟี้ยวฟ้าวน่าดูเลยครับ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศมุมสูงๆครับ ดันสบายครับนี่นิสสันเราดันสบายเลย อ้าวเรามาชมโตโยต้ากันบ้างครับ ดันเลยดันเลย ค่อยๆขึ้นครับค่อยๆขึ้นครับ วันนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องเทดินหน่อยครับ เพราะว่าดินนั้นชื้นครับบางคันก็จะเทไม่ออกครับโอ้โหก็จะแย่หน่อยครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศในการเทดินบ้างครับ เอา รถมารอคิวเรียงรายครับนี่ฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันด้วยนะจ๊ะ อ้าวเต็มแล้วออกตัวได้เลยสองบุงกี แล้วก็เดินหน้าขึ้นมาเลยเฮ้ยเฮ้ย ค่อยๆขึ้นมาครับค่อยๆขึ้นมาครับ ทางชันครับดันแรงไม่ได้ครับเดี๋ยวยกหน้าครับ โอ้โห นี่ฮะ รอบเครื่องเหลือครับ โอ้โห รอบเครื่องเหลือครับดันได้สบายครับ